เผยความลับคนสร้างทีมเก่งต้องมีสิ่งนี้ค่ะ เรานะคะต้องเข้าใจก่อนค่ะว่า เวลาเราได้คนใหม่เข้ามาอยู่ในทีมเนี่ยคนใหม่เนี่ยเขากลัวอะไร คนใหม่เนี่ยเขาจะมีความไม่มั่นใจในตัวเอง ถ้าคุณสามารถปลดล็อกความมั่นใจให้เขาได้เนี่ยเขาก็จะกล้าลงทุน แต่ตัวคุณเองค่ะ ต้องมั่นใจให้ได้ ถ้าคุณไม่มั่นใจในตัวเอง ไม่มีใครนะคะอยากจะเป็นตัวแทนกับคนที่ไม่มั่นใจในตัวเองหรอกค่ะ ไม่มีใครอยากจะมาเปิดบิลกับคนที่ไม่ศรัทธาตัวเอง เป็นผู้นำนะคะเราไม่สามารถเป็นได้เลย เพราะเขาไม่มาตามเราแน่นอน การเป็นผู้นำให้ได้เนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ คุณจะมีคนตามเยอะแยะมากมาย คุณจะมีคนที่คอยสนับสนุนคุณนะคะ การที่คุณจะประสบความสำเร็จในระบบตัวแทนได้เนี่ยคุณต้องสร้างคนเป็น คือคุณต้องสร้างทีมที่ดีที่สุด คุณอยากรวยเนี่ยพี่หญิงแนะนำเลยค่ะว่าคุณต้องสร้างคนอย่าขายปลีกอย่างเดียว อยากมีตัวแทนจำหน่ายเนี่ยสิ่งที่ต้องทำให้ได้คือ เราต้องมีความคิดบวก เราต้องมีความมั่นใจ เขามั่นใจคนที่มาเป็นตัวแทนของคุณเนี่ยคุณจะต้องสร้างความมั่นใจให้กับเขา สอนให้เขาขาย1ชิ้นเขาจะต้องขายยังไง คุณจะต้องรู้จักการให้กำลังใจเขา ก่อนสอนให้เขาเนี่ยมีความเป็นมืออาชีพ สอนเขาเรื่องของ mindset นะคะเขาทำให้เขาเนี่ยรู้สึกเชื่อมั่นในตัวเอง เขาถึงจะกล้าลงทุนกับคุณค่ะ และที่สำคัญนะคะ เวลาเขาลงมือทำเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องทำคือแนะนำเราสอนเขาไปทีละ step step พอเขาเริ่มเข้าใจ เขาเริ่มมั่นใจ เขาก็จะขายของได้ค่ะ ดังนั้นถ้าหากว่าใครที่ฟังมาจนถึงตอนนี้แล้วนะคะ อยากจะสร้างทีมเก่ง เอาความลับในคลิปนี้นะคะ ไปลองทำกันดูค่ะ พี่หญิงเชื่อว่ามันจะทำให้คุณเข้าใจคนที่เข้ามาอยู่ในทีมคุณ และรู้จักวิธีการบริหารจัดการ และทำให้คุณประสบความสำเร็จในการสร้างทีมค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ